MSR Hubba Hubba LT ครับเต็นท์เดินป่าน้ำหนักเบารุ่นใหม่ล่าสุดจาก MSR ออกแบบมาให้มีพื้นที่ด้านในที่กว้างขวางขึ้นกว่าเต็นท์รุ่นก่อนครับทั้งความกว้างแล้วก็ความสูง ให้เวลาเราไปเดินป่าเนี่ยสามารถจะพักผ่อนใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์ได้อย่างสบายยิ่งขึ้นครับตัวเต็นท์มีการปรับปรุงหลายอย่างครับลักษณะของตัวเสาเป็นเสาอลูมิเนียมนะครับมีความแข็งแรง ตัวมุ้งด้านในนะครับเป็นมุ้งเยอะระบายอากาศได้ดี สามารถจะไปเดินป่าในเมืองไทยไปต่างประเทศ สภาพอากาศแบบไหนก็สามารถเดินทางไปได้ครับ ด้านในมีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นซิปที่สามารถจะเปิดปิดได้จากจุดเดียวนะครับ มุมของซิปมาเจอกันที่เดียวทุกครั้งหาหัวซิปได้ง่าย บริเวณหัวแล้วก็เท้ามีช่องใส่ของครับที่เราสามารถจะร้อยสายชาร์จโทรศัพท์ใส่ power bank ไว้ในตัวเต็นท์ได้นอนเล่นโทรศัพท์ในเต็นท์สบายๆ มีช่องเก็บของมากมายพร้อมกับราวตากผ้าที่สามารถจะแขวนของในเต็นท์ได้ด้วยครับ Hubba Hubba LT มีให้เลือก สาม ขนาดครับ อันนี้คือตัว หนึ่ง น้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กิโล อันนี้ Hubba Hubba LT สองสำหรับ สอง คนน้ำหนัก หนึ่งจุดสามหก กิโลครับ แล้วก็ตัวใหญ่สุด Hubba Hubba LT สาม นอนได้ สามถึงสี่ คนเลยนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าแปด กิโลกรัมครับ